วันนี้ครูจะสอนเรื่องบทขยายกริยานะคะ บทขยายกริยาคือส่วนที่วางไว้อยู่ด้านหน้าบทกริยาเพื่อขยายบทกริยา ซึ่งเรียงลำดับดังนี้นะคะ อันดับที่ 1 นะคะ เวลา อันดับที่ 2 ขอบเขต อันดับที่ 3 สภาวะ อันดับที่ 4 เป้าหมายของกริยาอาการ อันดับที่ 5 วิธีการ อันดับที่ 6 สถานที่ อันดับที่ 7 ระดับความเข้มข้น อันดับที่ 1 เวลา เช่น วันเดือนปี ช่วงเวลาไหน กี่โมง 2 ขอบเขต เช่นมีการใช้คำว่า โต ที่แปลว่าทั้งหมดนะคะ จื่อที่แปลว่าแค่ 3 สภาวะ เช่น มีการใช้คำว่า ปู้ ที่แปลว่าไม่ 没有 ที่แปลว่าไม่หรือไม่ได้ ไห ยัง 已经 เน้นว่าเกิดขึ้นแล้ว กัง เพิ่งจะ เชียน ก่อน เป้าหมายของกริยาการ เช่น กับใคร ซึ่งเราจะใช้คำว่าเกินตามด้วยใครสักคนหนึ่งนะคะ วิธีการนะคะ ก็คือจะมีการพูดถึงทำอะไรคนเดียวนะคะ เราก็ใช้คำว่า一个人หรือทำอะไรด้วยกันกับใคร ก็จะใช้คำว่า一起สถานที่ เช่น มีการกระทำหรือเกิดเหตุการณ์ขึ้นในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เราจะใช้บุพบทคำว่า ใจที่แปลว่าที่ คือนำคำว่าใจมาตามด้วยสถานที่
แล้วนำไปวางหน้าบทกริยา
ทำอะไรจากไหน หรือเกิดเหตุการณ์จากไหน เราจะใช้คำว่าฉงนะคะ ที่แปลว่าจาก ตามด้วยสถานที่หรือเวลา แล้วเราเอาไปวางหน้า
บทกริยา
ระดับความเข้มข้นก็คือ เช่น เราพูดถึงคำว่ามาก เราก็จะใช้คำว่าเหินนะคะ วันนี้ฉันเพิ่งเดินทางจากประเทศจีน กลับไปประเทศไทยด้วยกันกับเพื่อน ถ้าเราพูดแค่ว่าฉันกลับประเทศไทยแล้ว ก็เรียงตามลำดับประธานกริยากรรมได้เลยค่ะ我回泰国了แต่ประโยคนี้มีการพูดถึงเวลา สภาวะ เป้าหมาย วิธีการ สถานที่ด้วยค่ะ ซึ่งคำเหล่านี้นะคะ ก็เป็นคำที่เอามาวางไว้หน้ากริยาคือคำว่ากลับนะคะ หุยนะคะ การเรียงลำดับนะคะ ก่อนอื่นเราเริ่มต้นด้วยประธานนะคะ ก็คือ我ฉันนะคะ ต่อไปตามด้วยเวลานะคะ ก็คือจินเทียนวันนี้นะคะ ต่อไปตามด้วยสภาวะก็คือกังนะคะ ที่แปลว่าเพิ่ง ต่อด้วยเป้าหมายนะคะ กับเพื่อนก็คือเกิ้นเผิงโยต่อไปเป็นวิธีการนะคะคำว่าด้วยกันก็คือใช้คำว่าอีฉีค่ะลำดับสุดท้ายนะคะก็คือสถานที่จากประเทศจีน เราก็ใช้คำว่าชงจงกัว สรุปก็จะออกมาเป็นประโยคอย่างนี้ค่ะ我今天刚跟朋友一起从中国回泰国了 อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างจากชีทของครูนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องบทขยายกริยาค่ะ ชีทครูก็จะอธิบายไวยากรณ์ให้เข้าใจง่ายเรียนเป็นไวนะคะ ถ้าใครสนใจชีทของครูกดซื้อที่ตะกร้าได้เลยค่ะ